โอ้โห รกมากๆเลย มีป่าเมซอนหรือยังไง ดูเฟื่องฟ้าดิ นี่เลยค่ะ จะมีงูไหม สภาพ <laughs> ป่าเมซอน เข้าไม่ได้เลยนี่ ตรงเนี้ย ชี้หน้าตรงนี้เลย อุ้ยรกมากๆ จะมีงูไหมเนี่ย งานหลักเลยพี่น้องเอ้ย ดูสภาพ ป่าเมซอน ต้นโมกข้าพเจ้า ลมแรงด้วย พี่โมก แหกไป บอนสี นี่ นางคุ้มออกดอกแล้ว นี่เลย นี่เลยพี่น้อง เฟื่องฟ้า นางทำไม แล้วดูนี่ พลูด่าง ใหญ่โตมโหฬารมากๆ ผู้พันดูพลูด่างแก้วเห็นไหม ที่แก้วเอาไปปักแจกันที่ผู้พันดูเมื่อวานน่ะ คือต้นนี้แหละ เอาจากตรงนี้ไปแต่ก็ดูเขาขึ้นกำแพง ใบใหญ่มาก นี่ดูมือแก้วกับใบ ไม่ได้มาบ้าน5 เดือนผู้พัน ดู นี่มันป่าเมซอนหรือยังไงก็ไม่รู้ รกมากๆเลย ดู แก้วไม่ได้มา 5 เดือนนะคะ สภาพ ดูเฟื่องฟ้านี่รกจน เดินไม่ได้เลยสนาม เดี๋ยวพาไปดูต้นนี้นี่ ช่องทางเดินแทบไม่มีเลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ดูหญ้าอะไรไม่รู้ขึ้น มาปี๊ด แดงเต็มต้นเลยค่ะ ส้มจี๊ด นี่ร่วงพื้น แล้วดูต้นพุดนี่ สูงกว่าแก้วอีก ว้ายดูขา ดูขา สูงท่วมหัวเลย โอ้ยดูขาแก้วสิ สูงมากๆไปตรงนี้ได้ไหมอ่ะ อุ้ย ต้นตะบองเพชรมีดอกแล้ว โอ้ กระบองเพชรมีดอก ออกดอกมาต้นใหญ่มาก เห็นดอกเขาไหม สูงล้ำหลังคา ไปละนี่ ฟาดดูขาแก้ว ไปไหนได้นี่ช่องทางเดินไม่มีเลย มุด มุดกลับไป มาปีด จะเป็นลม มะยงชิดต้นนี้ไม่เคย ออกลูกเลย ตัดสั้นๆเลยพ่อ นี่ขนาดวันนั้นแม่ตัดสั้นนิดเดียวนะ
มันหน้าฝน
สั้นจนติดเลยอ่ะที่เหมือนที่เอาไปให้พี่เบ้นน่ะ ว่านนางคุ้ม โบราณบอกว่า ปลูกไว้ที่บ้านจะช่วยคุ้มภัย จากสิ่งไม่ดีต่างๆนะคะ เหมือน ลายเหมือนนกคุ้มไหมคะ นกหรือไก่คุ้มอะเนาะ ใบลายเหมือนเลยสวยอะมีดอกสีม่วง สวยน่ารัก ปลูกเอาไว้เอามาจากแม่ที่เชียงราย ปีพอหน้าแล้งเขาก็ยุบหายไปเลยกระถางเนี่ย ตอนแรกลืมจะเอาไปปลูกต้นไม้หลายทีแล้ว แล้วก็คิดว่าอ๋อ เป็นว่านนางคุ้ม ช่วงหน้าฝนเรามาก็จะเจอเขา แต่บางครั้งก็ไม่เจอเขายุบไปแล้วอะค่ะ เพราะว่าเรามาไม่ได้แน่นอนเนาะ แล้วดูหญ้าสิหญ้าอะไรนักหนาเนี่ย ทั้งขุด เอาเสียมขุด เอารากออกไปทิ้ง ก็ยังมีอีกงงจริงๆเลย ต้มยำปลาช่อน หรือปลาขอนั่นเองนะคะ ทำงานอย่างเหนื่อยเลยวันนี้